ตกลงนักบอลเล่นตำแหน่งอะไร คอนเทนต์ค่ะนักบอลที่ไหนไม่มี ถ้าในไลฟ์คนเดียวมันไม่หลุดหรอกมันไม่มีพี่หินน่ะ เป็นนางเอกเลยถ้าผมกำกับเนี่ยพี่ธัญพัฒน์มาเป็นพี่ชายเลยเถอะสายเลือดเดียวกับเนยหรือเปล่าเนี่ย คืนให้ร้อยเท่าพันเท่า คืนให้ร้อยเท่าพันเท่าคืออะไรพี่เพียว สวัสดีค่ะน้องสาวคนสวยสวัสดีค่ะพี่ฟิล์มใช่ป่ะ ไม่เคยลงสีแสงยังคงแรงตายชัดน้องยังรักพี่นัด ยังคงชัดเจนไม่เคยลง โอ้ยพี่อวยพรขอบคุณค่ะพี่เพียว ไม่ขออะไรเลย ตามเมน TikTok หนูไปนานๆแค่นั้นแหละ <laughs> หิวเหล้า ทุกคน ลดละเลิกเมานะคะปีใหม่เมาไม่ขับกันนะคะ เนยไม่กินแอลกอฮอล์อะ แบบ 0% เลยเก่งไหม เพราะว่ามันไม่อร่อยแค่นั้นแหละ แต่เวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยเนยกินโค้กนะทุกคนรู้เปล่า เนยสามารถเต้นแม่ห้างได้โดยที่ไม่เมา ฮ่อ สวัสดีค่ะพี่ปงพี่ป๊อกนู่นนี่นั่นเนยอ่านชื่อหมดเลยรู้ป่ะเวลาขึ้นชื่อ เนยเคยเป็นอันนี้ด้วยนะทุกคน เป็น VJ Live ของ แอปแอปหนึ่ง แล้วเนยก็ได้คอยเยอะมากนะแต่เนยอะ ไลฟ์ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้งเพราะว่าเนยไม่รู้จะพูดอะไรมันเหนื่อยมันเมื่อยปาก แบตโทรศัพท์หนู 60% ใช่ป่ะ ถ้ามันหมดอะ ไปเลย เพราะว่าไม่ได้เอา power bank มาทุกคน เนยไปตัดผมมาใช่ไหมร้านประจำแบบเนยอยู่ สุขุมวิทอะเนยไปถอไปตัดถึงอะไรนะ ถึง สมุทรปราการแถวบางพลีอะ สวยไหม จริงๆอะเนยอยากจะวูฟคัทแต่ผมเนยมันบาง ไม่เจอนานเลยนะครับเอ้าพี่แสนที่อยู่ ซุปอะเหรอใช่ปะ ใช่แสนเดียวกันไหมเอ่ย ฝึกงานจบยังครับ จบแล้วค่ะเรียนก็จบแล้วพี่ๆปีหน้ารับปริญญามาได้นะ พี่นารูโตะมาแล้วเหรอ นั่งกินมะม่วง ในรอพี่นารูโตะเลยนะตั้งแต่ต้นไลฟ์เลย ชื่อแรกที่ไม่เอ่ยคือชื่อพี่นารูโตะนะรู้หรือเปล่าถ้าไม่เปย์ของขวัญในงอนแล้วนะ อ๋อใช่ใช่ไหมพี่แสนเป็นไงบ้างคะสบายดีหรือเปล่า เนยเพิ่งรู้ว่า มะม่วงคือแป้ง แบบนี้รุ่นเดียวกับโกรันไหมครับ หนูอ่ะ ถ้าอายุอ่ะหนูเป็นพี่รัน รัน21เนย22ทำไมขาเป็นแปลกๆฟิลเตอร์อ่ะ พี่นารูโตะ เพิ่งรับปริญญาไปเลยอ๋อเหรอเนยไม่ได้ไปเลยแต่เห็นรุ่นพี่รับหลายคนเลย แต่27นี้รันก็22แล้วนะ แต่ปีเนี้ยเนย23ไง เพราะว่าวันก่อนอะตอนที่ถ่ายกับรันอะ เนยเคยเนยอะรันอะเรียกเนยว่าพี่แล้วทีนี้พอรันเรียกเนยว่าพี่ใช่ไหมเนยก็เอ้าเนยเป็นไม่รู้ไม่ใช่รุ่นเดียวกันหรอเนยก็ถามรันว่ารันเกิดพศอะไร สรุปรันเกิดพศ น้อยกว่าเนยหมายถึงว่าเป็นน้องเนย รันก็เลยเรียกเนยว่าพี่ หินยังไม่มาหรอ นั่นสิพี่หินเขาหยิ่งไง เขาไม่คุยกับเนยไงเด็กม.กรุงเทพใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้ม.สยามพี่เพียวม.กรุงเทพรับไปเหมือนกันแต่เนยก็ไม่ได้ไปเหมือนกันเพราะเนยไม่รู้จักใครเลย ทำไมพี่เพียว มีสาวอยู่ม.กรุงเทพหรอ เขาหาสาวใหม่ไหมครับ สาวใหม่หมายถึงช่อง Happy Boy เหรอคะหรือว่า พี่ และเด็กมมล่ะมมคืออะไร น้องเนยพลาดแล้วไลฟ์สดนี้น้องเนยกำลังโอ๊ยงั้นเนยไปแล้วนะถ้ารันไลฟ์อ่ะ เปล่าครับผมอายุเยอะแล้วโอ้ รันจะไลฟ์ตอนไหนถ้ารันไลฟ์เดี๋ยวเนยไป พี่ๆจะได้ไปดูรันกันแล้วก็เนยก็จะไม่ได้จะไลฟ์ อีก15 นาทีโอเค งั้นดูเนยไปก่อนนะ แบตเนยจะหมดพอดี รัน vs เนย พี่ธัญพัฒน์เสียงอย่าดัง เทียบกันไม่ได้เลย ไม่เมื่อวานอะ เมื่อวานปะวะเมื่อวานใช่ไหมคะที่รันไลฟ์อะที่ว่ารันไลฟ์เนยก็เข้าไปดูน้องนะ ใช่ ก็เอ็นดู เจ้ารัน เนยก็ไลฟ์ของเนยไปครับเนยก็อยากคุยกับพี่ๆไงแต่คือไม่คือพี่ๆก็ไปดูนี่ไงไปดูรันไง เพราะว่าเดี๋ยวแบตโทรศัพท์เนยก็จะหมดพอดีเนยบอกไว้แล้วอยากดูน้องเนยมากกว่าไม่ต้องลงยาวไปจริงปะเนี่ย ทุกคนกินข้าวกับอะไรกัน เป็นบ้านใครเป็นบ้างอะแบบ แกงไตปลาแกงส้มอย่างเงี้ยอยู่ได้ประมาณแบบ 4-5 วันอะ อู้ขอบคุณนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเนยโนหนึ่งของฮินอยู่แล้วใช่ไหมถึงเนยจะเป็นโนสี่ของมินิกี้ก็ตาม เดี๋ยวรอดูคนดูเนยจะเหลือเท่าไหร่ถ้าเยอะกว่า10ไม่ต้องลงโอเค โอโอไม่เป็นไรนะ หมายถึงว่าไม่เป็นไรยังไง ปลาทู โอ้ยเนยชอบปลาทูปลาทูหมายถึงอะไร ยาวๆได้เลยออกจากห้อง ไม่ถูกแล้ว พี่ป๊อก กินแต่ของเผ็ดไม่ดีนะครับ ใช่ไหมเนยอ่ะพยายามแก้นิสัยเสียแบบกินของรสจัดอะไรเงี้ย แต่มันไม่ได้ไงมันไม่ได้จริงๆไง เดี๋ยวค่ะน้องเนยโอพี่น็อตสวัสดีค่ะ รับบานทรงคล้ายังไม่รับค่ะ ไม่มีบานในรอบ เพราะว่าไม่ถูกกับญาติ <laughs> ไม่ถูกกับญาติฝั่งพ่อ บ้านผมนี่ไงแม่แกงที่กินได้ 3-4 วันใช่ไหม แต่ว่าถ้าชมว่าร้อยซึ่งใช่ไหมทำเหลา น้องเนยก็น่าจะมี FC ของเนยนะไลฟ์บ่อยๆเดี๋ยวก็ชิม เนยอ่ะ ไม่ค่อยว่างที่จะแบบมาไลฟ์ช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะเนยก็แบบอยากจะคุยกับพี่ๆนะแบบ ไลฟ์เล่นๆเห็นพี่หินไลฟ์เนยก็บางทีอ่ะมันก็จะอยากมีอารมณ์แบบอยากนั่งคุยอยากร้องเพลงอยากแบบ คุยแบบสันทนาการของเนยไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าบางทีมันไม่มีคนคุยด้วยอ่ะมันก็จะไม่สนุก มันก็ไลฟ์บ่อยๆใช่ไหม แกงไตปลาแกงส้มคั่วพริกใช่ไหม แล้วแกงไตปลาแบบน้ำเคยใส่หมูสับอะไรเงี้ย แล้วก็ไลฟ์แบบบ่อยนะมี FC เยอะนะขึ้นทีคำถามถาโถมโอ้ขอบคุณค่ะ น้องเนยขอบคุณทุกคนมากเลยพี่ๆรู้ไหมว่า กินเพชรก็ไม่ร้อยนะกินไม่เพชรไม่ร้อยฉาย จบแล้วไปทำอะไรต่อเนยว่าจะเรียนภาษาแล้วก็ จะสอบแอร์ให้ได้อะไรเงี้ย คุยเรื่องนักบอลให้ฟังหน่อยเลยไม่มีคอนเทนต์ ถ้าจะประกวดโซเชียลสำคัญ ขอบคุณค่ะพี่เพียวเนี่ยถ้าไม่มีพวกพี่อ่ะเนยก็จะแบบเหงาหงอยเลยลองร้องเพลงพวกแนวอ่านบิ๊กบ้างก็ดีนะครับ เนยร้องแต่หมายถึงว่าเนยอ่ะกลัวร้องแล้วแบบ ไม่มั่นใจอ่ะ จะเรียนภาษาอะไรครับอังกฤษค่ะ น้องเนยเด่นเรื่องร้องเพลงใช่ไหมเป็นนางงามก่อนค่อยเป็นแอร์ น้องเคยไส้กุ้งซัดร้อยว่าน้อง จริงเนยเพิ่งกินไปนี่แหละว่า ฝึกงานอีกนานไหมครับฝึกจบแล้วค่ะ ไม่เนยจะบอกว่าพี่ๆรู้ไหมว่า เขาให้แบบเนยทำแบบพวกคลิปพวกเขียนเรียงความอะไรเงี้ยส่งอาจารย์ใช่ป่ะ เนยเขียนไปด้วยนะ แบบ เนยย้ำเลยว่าแบบ เนยรู้สึกดีคือเนยไม่เคยมีแฟนคลับไม่มีอะไรเงี้ยแล้วก็พอมีพวกพี่ๆอะไรเงี้ยคอย support เนยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นคนที่ไม่รู้จักกันแล้วมาคุยกันอะไรเงี้ยเนย happy มาก เนื้อเสียงดียังไงก็รอดโอ้ยพี่ธัญพัฒน์น่ารักอะวันเนี้ย เนยเอาฟิลเตอร์ออกไม่เอาออก แต่นี่เนยแต่งหน้าแบบ อ่อนๆอะ พี่เกม เนยต้องมั่นใจตัวเองอีกนิด ใช่ไหม เนยอะ ไม่ได้อยากจะประกวดนางงามเลยทุกคนแต่พอเนยไปลองปุ๊บอะเฮ้ยมันก็แบบ มันก็เหมือนเป็นแบบดวงของเราอยู่นะอะไรเงี้ย <laughs> โอ้ทุกคนคนดูเยอะจังเลย ประกวดนางสาวไทยไหม มันเหยียบย่องเยื้องย่างแบบเดินช้าๆเฉยๆอะไรเงี้ย เหมือนจับปูใส่กระด้งปะ ถ้าได้ไปเอาสมัครอิสระใช่ไหม ไปถึงสมัครอิสระอะไรนะคะพี่เพียว ได้ไป outing ที่เขาใหญ่เปล่าครับไม่ได้ไปค่ะบ้านอยู่สงขลาแถวไหนครับ แถวสิงหนครแถวสิงหนครค่ะแต่ไม่ได้กลับเลย ประกวด ประกวดหมายถึงว่าอิสระนึกว่าพอประกวดอะถ้าได้อะ เขาก็ต้องให้เซ็นสัญญาแหละเนาะเนยสูงเท่าไหร่เนยสูง116สูงนะ ผีบ้านอยู่โน้ตอ๋อเนยอยู่นาวัดป่าไม้ค่ะ ถ้าเนยจะไปลงนางงามเนยต้องสร้างฐานแฟนคลับตั้งแต่ตอนนี้เลย ใช่เนยว่าจะลงปีหน้า นี่ไงถ้าเนยสร้างด้อมพี่ๆก็เข้ามาหาเนยนะ เอาไว้ขิงกับหินนะคนเยอะ <laughs> พี่มีน อยู่สนามของสิงหนคร บอกไปแล้วเมื่อกี้ดีครับนักบอลไม่มีค่ะนักบอลที่ไหน พี่ก็อยู่สิงหนครเอาเหรอคะ ใครขอบร้อยนะสิงหนครอะ ระหว่างนี้กลับทำให้พี่บอยไหมครับไม่ค่ะ ไม่ชอบทำคอนเทนต์นะพี่ๆพูดตรงๆเนยไม่ชอบทำแบบ YouTube หน้ากล้องอะไรเงี้ยหมายถึงว่า YouTube อะเนยไม่ถนัด พี่แจกกระป๋องตามบ้านแล้วเนยทอดกฐินรอแล้วพี่พีทมาแล้วเหรอ ไปไหนมา คือมันมีสองแบบอิสระกับมีคนอ๋อ หมายถึงว่าที่มีพี่เลี้ยงใช่ไหมส่งตัวเองพี่เพียว คือพี่เลี้ยงอะเนยแบบ เดี๋ยวนี้ เขาอะจะเน้นแบบส่งตัวเองเข้าประกวดเพราะว่าปัญหามันจะน้อยนึกออกไหมเราจะได้ไม่ต้องมาแบบกลัวว่าพี่เลี้ยงจะเทเรากลางทางกลัวว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่การมีพี่เลี้ยงมันก็ดีตรงที่ว่าเรามี connection ชุดมี connection ช่างอะไรเงี้ยมันก็ดีมันก็ช่วยประหยัดได้เยอะ ถ้าส่งตัวเองก็เสียหายหลายตังค์เหมือนกันเราก็ต้องมี connection สร้าง connection ไว้ตั้งแต่ตอนนี้เช่นช่างแต่งหน้าอะไรเงี้ย ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิเนยเพลงอะไรดี ไม่รู้ทำเพื่อได้แค่ยบแล เขาแค่ ก็ไม่กล้ารักเกิดจากใจอยากให้รู้ว่าเวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้น ได้แต่มองแล้วเดินผ่านไป ไม่รู้ตัวใดได้บอกให้ฟัง น้องเนยเป็นแฟนกับนักบอลอะไรนะเป็นแฟนกับนักบอลไลฟ์มาไลฟ์แล้วไม่มีคอนเทนต์ทุกคน เอาน้องเนยคนสงขลาเหรอพวกมันคนสงขลานะคะใช่ค่ะเนยเคยเรียนที่โรงเรียนพลวิทยาตรงข้ามหยอซ้ออะ ว้าวพี่ๆร้องเพราะเกินอัด MV เลยเหรอ นี่ไงไม่มีใครชมหนูแล้วนอกจากพี่ๆเนี่ย ต้องหาสปอนเซอร์ตามคลินิกความงามใช่ คือเนยมีสปอนเซอร์เพราะว่าเนยเคยประกวดของมิสของไอ้นี่ไงอำเภอเมืองสมุทรปราการใช่ไหมแล้วเนยได้ตำแหน่งอะไรเงี้ย แล้วก็ มีสปอนเซอร์แบบ อะไรเงี้ยแต่เราก็แบบ ไกลเกิน เนยว่าเนยจะประกวดสงขลาบ้านเกิดเมืองนอน ถ้าไม่ได้ก็ไปจังหวัดอื่นเรื่อยๆปีหน้านะ โอเคหรือเปล่า คนดูเยอะจังเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวพอน้องรันไลฟ์ปุ๊บไปเลยทุกคน น้องร้องเพลง <coughs> มิรามาลินหรอ มีรามาลินมีท่านทินตรึงตราความหมายแปลว่าบุงางามเมืองใต้ แล้วก็อะไรวะ ดอกไม้ธรรมชาติอ๋อ ดอกไม้ธรรม ประจำจังหวัดเมืองใต้ลืม เนื้อ เฮ้ยมิสแกรนใช่ไหมเดี๋ยวเตรียมแนะนำตัวแล้วนะ ดีๆนะสงขลาใช่ สวัสดีครับพี่เนย ถ้าคนเนี้ยไม่ใช่เพื่อนเนยจริงก็สวัสดีค่ะน้องหมิง เขาทักมาหาไดเรกเนยนะว่าเขาชื่อน้องหมิงเขาเป็นอะไรเงี้ย FC เนยอะไรเงี้ยแต่เนยอะทักไปด่าเพื่อนเนยว่าอะไรรู้ป่ะเมื่อคืนอะมึงใช่ไหม มันบอกอะไรไม่ใช่กูนู่นนี่นั่นไม่รู้มันเสแสร้งหรือเปล่าไม่เชื่อไม่ได้หรอก อยู่ตำบลไร่ขับสิงหนคร ชิงโคค่ะ ทำให้ดูหน่อยครับแนะนำตัวไม่เอาเดี๋ยวพอเราแนะนำตัวเรายังไม่ได้ตำแหน่งเลย เนยกักไว้ก่อนพี่ธัญพัฒน์ พี่ต้องมาเข้าด้อมเนยนะ ชื่อด้อมอะไรดีช่วยหนูนึกหน่อย น้องเนยปากแซบ ได้ป่ะ ชิงโคแต่กับชิงวัวเหรอเนยใช่ เขาจะแบบพูดกันว่าชิงโคเท่ากับชิงวัวเขาน่าจะเป็นเกี่ยวกับอันนี้หรือเปล่าวัวชนเยอะอะไรเงี้ยเป็นบ่อนวัวเยอะอะไรเงี้ย เนยโนสี นี่ไงทุกคนต้องไปคอมเมนต์พี่นิกกี้ว่าเอาน้องเนยมาโอ เนยสวยเนยสวยตรงตัวเลยน้องพี่พีท คือตอนแรกอะเนยแค่จะปั่นเฉยๆใช่ป่ะปั่นแบบเนยสวยเนยสวยอะไรเงี้ยแล้วพอพี่ๆแบบมาเม้นมาพูดกันเยอะอะ เนยอะกลายเป็นแบบเขินอะ น้องไม่ใช่เพื่อนพี่จริงๆเขาโอเคค่ะ ชิงสำเนียงใต้แปลว่าอะไรชิงก็ชิงชิงแย่งชิงปกติค่ะ ก็เรื่องจริงครับ อันไหนคือเรื่องจริงเนยสวยอะเหรอพี่ธัญพัฒน์ มีรามาลิมมีทานทินตรึงตราความหมายแปลว่าบุงางามเดือนตาย อีก็ชิงโคเท่ากับแย่งหัวเออใช่น่าจะทำนองนั้น พี่เนยน่ารักทุกวันเลยครับอันนี้ก็เรื่องจริงค่ะปฏิเสธไม่ได้ สวยเรื่องจริงพี่หมันเขี้ยวน้องก็เรื่องจริงอยากสด อยากช้อนครับพี่พีท ชกกันเปล่า เปิดมวยเปล่า ในสู้นะ ร้องเพลงอะไรดีอะลืมละ เลยชอบเพลงนี้อะ น้องไม่เคยลงแสงสี น้องไม่เคยลงสีแสงยังคงแรงตายชัดน้องยังรักพี่นัด ยังคงชัดเจนไม่เคยลงแสงสีคำน้องแรงลังเลง ตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ น้องมาลืม <coughs> จันคืนแรมวับแวมอยู่บนปลายฟ้าเพลงจันไงพี่ฮารุโตะไม่รู้จักหรอ พี่เนยสเปคน้องเลยครับ จีบเลยครับจีบติดไม่ติดอีกเรื่องครับเพราะพี่เนยปากค่อนข้างที่จะหมา <laughs> ทำไมเนยไม่ลองเป็นพี่เพียวขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูหนู ตอนนี้ยังมี FC ลอง cover เพลงหรือสร้างช่องทางออนไลน์ไว้นะวันหนึ่งอาจจะมีคุณค่าในการต่อยอดได้ คือเนยอ่ะคิดจะ cover แต่ เนยไม่รู้ว่าถ้าสมมติว่าเนย cover ไปอ่ะ เนยต้องขอลิขสิทธิ์อะไรยังไงที่ใครหรืออะไรยังไง หรือว่าไม่ต้องจ่ายหรอหรือยังไงถ้าเป็นแบบเพื่อรายสร้างรายได้อะไรเงี้ย เดินทางปลอดภัยที่ไหนคะพี่เพียวต่างประเทศหรอหรือว่าต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ทักไม่ได้ครับโดนพี่บล็อกครับ ไม่ได้บล็อกค่ะนิสัยรวยสวิตอู้จริงเหรอเก่งมากเลยนะสวิตอ่ะ สุดยอด เป็นเรียนหลักสูตรยาวเหรอคะหรือมหาลัย จะเป็นโนสีไหนเต้นออนก่อนสิ พี่พีท หินไม่มาขิงบ้างล่ะเขาหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยพี่เดี๋ยวพี่ไปขิงเขาหน่อยนะว่าคนดูเนี่ยเยอะมาก นี่ไงเพลงนี้ไง น้องเนยไลฟ์ช่องตัวเองครั้งแรกเลยไหมใช่ค่ะไลฟ์ครั้งแรกเลยเนี่ยที่ไม่แบบ duet กับพี่หินอะไรอย่างเงี้ยแบบครั้งที่2ครั้งที่3ได้มั้งครั้งเนี้ย ล็อกออนแอร์เลยครับ ถ้าเทียบไทยก็เป็นม.ปลายอ๋อเป็นเกรดแบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเป็นแบบ high school อะไรเงี้ย เก่งจังเลยพี่เพียวส่งลูกเรียนต่างประเทศเลยอะ เนี่ยแบตในแดงแล้วอุ้ยพี่60คนทำไมทนดูหนูนานจังเลยอะหนูไม่คิดว่าจะมีคนดูหนูเยอะขนาดเนี้ย จะร้องไห้ ลองดูหน้าตอนประกวดสิ ตอนประกวดอะไรพี่เพียว พี่เป็นแฟนคลับเขานานมากเลยเนาะแบบรู้หมดเลยอะ
อาการโคม่าหัวใจ มันเพี้ยนผิดไป กันมาฟังธุระกันที่ใจฉันมันยื่นไป โอ๊ยโอ๊ยหัวใจมันอ่อนแอ
โอ้โอ้โอ้ใจมันอ่อนแอ
เธอรู้ไหม
น่ารักเนาะ น้องรันไลฟ์แล้วไลฟ์แล้วหรอ แบตหนูก็จะหมดพอดีเลยเมื่อกี้มันเตือน 20% หรือให้รันไลฟ์เสร็จแล้วหนูค่อยมาไลฟ์ไหมพี่ๆโอเคไหมแล้วหนูก็ไปชาร์จแบตก่อน ไม่ต้องแต่งหน้านะตอนประกวดเหนื่อยเอาฟิลเตอร์นี้ใส่เลยได้ไหมบอกกรรมการหนูสวยประหยัดพี่พีท เนยจะสร้างด้อมแล้วนะ ด้อมปากดี สนับสนุนคนบ้านเดียวกับน้องขอบคุณค่ะ แบตหมดแล้วเหรอ 20% ชาร์จก่อนแต่หนูต้องถือโทรศัพท์อะเพราะหนูไม่ได้เอาที่ตั้งกล้องมา